อยากขาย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 เลยตั้งราคาถูกๆไงคะ ที่นี่ทำเลดีทำเลทองอยู่ในชุมชนติดถนนติดคลอง ทั้งหมดนี้อยู่บนเนื้อที่ 4 ไร่ พิกัดอยู่ที่ตำบลดงละคร อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาพบกับที่ดินราคาถูกถูกถูกเวอร์มากๆ สักหนึ่งแปลงนะคะ แต่มี2โฉนด ทุกท่านค่ะที่ดินแปลงนี้ใครได้ไปถือว่าจะโชคดี มากๆเลยนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขแน่นอนนะคะ ที่ดินแปลงนี้น้ำล้อมถนนล้อมชุมชนล้อม มีน้ำมีไฟมีเพื่อนบ้านนะคะ หาปลากินก็ง่าย เพราะว่าอยู่ติดคลองนั่นเองค่ะ ที่ดินทั้งสองแปลงรูปแปลงสวยมากเลยนะคะ แปลงที่1นะคะ แต่ว่าขายเหมานะขายเหมาแค่อันนี้พูดเพราะว่า2แปลงเนี่ยหันหน้าไป2ทางพอดีเลยนะคะ แปลงที่1ก็คือหันหน้าไปทางทิศเหนือโอเรียกว่าแปลงที่1นะคะ ตามภาพผังที่โอขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะ แปลงที่1หันหน้าไปทางทิศเหนือเนื้อที่2ไร่หน้ากว้างติดถนนนะคะ ประมาณ41เมตร ลึกประมาณ75เมตรนะคะ รวมแล้วจะได้เนื้อที่นะคะ2ไร่นะคะ2ไร่ ส่วนแปลงที่2หันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ หน้ากว้างติดถนนหลวงถนนเลียบคลองถนนลาดยางนะคะ ประมาณ36เมตร ความลึกจากถนนด้านหน้าเข้ามาด้านท้ายที่ประมาณ91เมตรนะคะ รวมแล้วจะได้เนื้อที่2ไร่ ทั้งหมดนี้เจ้าของขายยกแปลงเลยนะคะ2โฉนดรวมกันนะคะ4ไร่เต็ม ราคาถูกแบบว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ ที่ดินแปลงที่2บรรยากาศดี ทั้ง2แปลงทำเลดีคนละอย่างนะคะ บรรยากาศดีคนละแบบนะคะ ทั้ง2แปลงเนี่ยมีต้นไม้เยอะ มีบรรยากาศที่ดี มีบ่อน้ำในส่วนตัวของแต่ละแปลงแต่ละโฉนดด้วยนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่โอมองเห็นนั่นก็คือแปลงที่2เนี่ยมีที่งอกที่เกินริมคลองเยอะมากเลย ความยาวประมาณ91เมตรนะคะ มีต้นไม้ที่ปลูกไว้รวมกันทั้ง2แปลงแล้วนะคะ มีตั้งแต่มะม่วงมะพร้าวมะยงชิดนะคะ แล้วก็มีส้มโอขนุน แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวโอจะพาชมไปเรื่อยๆ เท่าที่โอจำได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากโอพารีวิว ครบหรือไม่ครบไม่เป็นไรทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลในที่ดินได้เลยนะโอจะเขียนไว้ให้ระยะทางจากนี้ไปนี่เท่าไหร่นะคะผลไม้มีอะไรบ้างหน้ากว้างแต่ละแปลงหันหน้าไปทางไหนกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ทั้งหมดไว้ให้อีกครั้งหนึ่งจะได้ไม่เสียเวลาในการดูนะคะสนใจรีบๆเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่ดินทั้งสองแปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะเนื้อที่4ไร่เต็มเจ้าของขายในราคานะคะไร่ละ 650,000 บาท เท่านั้นเองทุกคนฟังไม่ผิดค่ะทุกคนฟังถูกแล้วนะคะเฉลี่ยตกตารางวาละเพียงแค่ 1,625 บาทนะคะถือว่าถูกมากๆเลยสนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้รวมทั้ง4แปลงก็จะเป็นเงินนะคะ 2,600,000 บาทรวมค่าโอนรวมภาษีรวมทุกอย่างให้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมอีกจ่ายเพียงราคาเดียวตามที่แจ้งจบทุกเรื่องท่านจะได้ที่ดินนะคะเนื้อที่4ไร่เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะที่ดินแปลงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนหรือว่าแหล่งรวมความเจริญที่ล้อมไปอยู่มากมายนะคะการเดินทางสะดวกสบายมากๆใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นวัดมณีวงศ์ห่างจากตรงนี้เพียงแค่ 7.9 กิโลเมตรเท่านั้นเองเมืองโบราณห่างจากตรงนี้ 7.7 กิโลเมตรถ้าเราจะนับระยะทางจากนะคะสี่แยกสามสาวมาถึงหน้าที่ของเราเลยนะคะระยะทางเพียงแค่ 14 กิโลเมตรเองหรือจะเข้าตัวเมืองนครนายกหรือว่าจะไปตลาดนะคะโลตัสนะคะก็จะห่างกันอยู่ประมาณ 15 กิโลเมตรเองเดินทางสะดวกสบายแบบนี้ที่ดินบรรยากาศดีๆแบบนี้รูปแปลงสวยๆราคาถูกๆสนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านนั้นชมรายละเอียดของที่ดินทั้ง2แปลงตรงนี้ก่อนย้ำนะคะขายเหมายกแปลงเนื้อที่4ไร่นะคะราคาไร่ละ 650,000 บาทรวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นก็เริ่มจากถนนสาธารณะถนนหลวงถนนลาดยางตรงนี้เลยค่ะทุกคนนี่คือถนนหลวงนะคะที่เราสามารถขับรถเข้าออกนะคะจะมาจากวัดดงละครจะมาจากวัดมณีวงศ์นะคะเพื่อผ่านไปนะคะมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านบางขอมนะคะนี่เห็นไหม ที่ดินของเราอยู่ติดถนนเส้นนี้เลยนะคะส่วนตรงนี้นะคะโอ้ให้ชมบรรยากาศฝั่งตรงข้ามนะคะคนแถวนี้ส่วนใหญ่แล้วจะทำอาชีพบ่อเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงปลานะคะประมาณนี้นะคะที่นี่เป็นชุมชนขนาดใหญ่มีเพื่อนบ้านล้อมรอบมีชาวบ้านเข้าออกสัญจรไปมาอยู่ตลอดนะคะ นี่คือถนนตรงไปนะคะจากตรงนี้นี่เลยค่ะเห็นป้ายไหมคะป้ายมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านบางขอมนะคะจากตรงนี้ค่ะจะไปถึงมูลนิธิ550 เมตรเองนะคะแล้วก็ล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านร้านค้า ร้านอาหารตามสั่งนะคะ ตลาด ร้านของชำนะคะ หาซื้อของง่ายมากๆเลย แล้วก็เดินทางสะดวกสบายด้วยค่ะ ที่แปลงที่โอจะพาชมนะ คือจะเป็น2โฉนด แต่ว่าเจ้าของขายรวมกันเลย ขายในราคาที่ถูกมากๆเลยนะ รีบมาดู มีเพื่อนบ้านอยู่ติดกันนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงที่เนื้อที่4ไร่ รวม2โฉนดแล้วนะคะ ที่ดินแปลงแรกโอพาชมแปลงแรกก่อน มี2แปลง หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ แปลงนี้หันหน้าไปทิศเหนือ หน้ากว้างติดถนนประมาณ 41 เมตร ความลึก 75 เมตร ถมดินไว้แล้วบางส่วน ปลูกต้นไม้ไว้แล้ว ร่มรื่น บรรยากาศดีมากๆเลย นี่คือเรียกว่าแปลงที่1แล้วกันเนาะ แปลงนี้คืออีกโฉนดหนึ่ง แต่เจ้าของขายรวมกันทั้ง2แปลงนะคะ ในราคาที่ถูกแสนจะถูกตามที่โอแจ้งไป ที่ดินในนครนายกราคาแบบนี้ และติดถนนลาดยางแบบนี้หายากมากๆนะคะ นี่ แปลงที่2ติดคลองเต็มๆและมีที่งอกอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ส่วนที่ของเรามีการปลูกต้นไม้ไว้นะคะ ฝั่งนี้มีทั้งกล้วยมะพร้าวมะยงชิดนะคะ แล้วก็ไม้พยุงก็มีนะคะ นี่เลย นี่คือแปลงแรก ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ แปลงที่1เนาะ เนื้อที่2ไร่ รูปแปลงสวยทั้ง2แปลงเลยนะคะ จะมาซื้อไว้นะคะ เพื่ออนาคตข้างหน้าหรือจะมาพัฒนาอยู่อาศัย ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะสังเกตนะคะ ด้านซ้ายมือของโอมีต้นไม้เยอะมากนะคะ มีทั้งต้นไม้ของเราและของเพื่อนบ้าน รวมๆแล้วนะคะทำให้ที่ดินของเราเนี่ยบรรยากาศดีไปด้วย ตอนนี้โอมายืนอยู่นะคะ ช่วงกลางๆนี่ค่ะ มองเห็นไหมคะ บรรยากาศแบบสุดฟินมากๆเลย ใครที่อยากจะมีบ้านสวน อารมณ์แบบอยากจะเป็นเจ้าของสวนตรงนี้แหละโอขอแนะนำเลย หรือแม้กระทั่งเราจะซื้อไว้เพื่อจะทำเป็นรีสอร์ทที่พักอาศัยบ้านเช่านะคะ สามารถทำตรงนี้ได้นี่รอบบ่อ พื้นที่กว้างตรงนี้เป็น10กว่าเมตรนะคะ มีบ่อน้ำตรงกลางตรงนี้1บ่อ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ติดกันตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นที่ดินตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่เปลี่ยวและไม่น่ากลัวเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศที่โอเดินผ่านมานะ ด้านหน้าสำหรับแปลงนี้ได้มีการถมดินเสร็จแล้วนะคะ ถมดินไว้แล้วพร้อมสร้างบ้านได้เลยนะคะ ไปเดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ที่ดิน2แปลงนี้คือจะได้บรรยากาศนะคะ คนละสไตล์คนละแบบ เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่ติดกันก็จริง แต่ว่าส่วนแปลงที่2นะคะ โอชี้จากตรงนี้ก่อนเนาะ 2แปลงด้านท้ายกับท้ายจะติดกันนะคะ อารมณ์คือตามภาพที่โอวาดขึ้นหน้าจอเลยนะคะ อีกแปลงหนึ่งคือด้านหน้าติดถนน เลียบคลองฝั่งนี้ แล้วก็ด้านข้างจะมีคลองมีที่เกินที่งอกอีกนะคะ ก่อนที่จะผ่านไปโอให้ชมตรงนี้ก่อน ที่นี่มีต้นไม้พยุงด้วยนะคะ นี่มีไม้พยุงมีมะพร้าว มะพร้าวมีหลายต้นนะคะ นี่เลย มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างไม่เป็นไรนะคะ สิ่งหนึ่งที่โอเชื่อก็คือทุกคนที่ต้องการซื้อที่ดินต้องมาชมด้วยตัวเองนะคะ ที่ดินทั้ง2แปลงนี้รวมกันแล้วเราขายเป็น1แปลง4ไร่ สามารถที่จะขับรถวนนะคะ เข้าออกในที่ของเราได้ทั้ง2ฝั่งถนนเลยค่ะ ที่นี่นะคะเหมาะมากๆเลย ใครที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อจะทำเป็นที่นั่งสมาธิทำรีสอร์ทร้านอาหาร คือทำได้หลายอย่างมากๆ เพราะว่าบรรยากาศเงียบสงบนะคะ เราสามารถอยู่อาศัยได้โดยพื้นที่ของเราใช้ประโยชน์ได้โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งข้างนอกเลยนะคะ เสาเขตหลักเขตนะคะ นี่คือแปลงที่1จะมาชนจบแค่ตรงนี้นะคะ นี่เลยจากตรงนี้นะคะ ตรงไปเลยนะคะ ก็จะมีเสาหมุดอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณตรงนี้นะคะ ตรงฟางใกล้ๆฟางมีเสาขาวๆอยู่เห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือแปลงที่1จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย หน้ากว้างประมาณ 41 เมตรนะคะ ความลึก 75 เมตร หันหน้าไปทางทิศเหนือ นี่คือแปลงที่1 ต่อไปนะคะเราจะพาชมแปลงที่2แล้วกันนะคะ แปลงที่2ก็เนื้อที่2ไร่ เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าหน้ากว้างติดถนนประมาณ 36 เมตร ความลึกประมาณ 90 เมตรนะคะ ติดถนนฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะวนจากด้านหลังไปข้างหน้าเนาะ เริ่มจากตรงนี้เลย นี่คือต้นมะยงชิดนะ พร้อมเก็บผลผลิตทุกต้นแล้วนะคะ นี่ มะยงชิดมีอยู่2ต้นนะคะ แล้วก็มีมะม่วงนะคะ แต่ว่าแปลงที่2เนี่ยปลูกต้นไม้ไว้เยอะ แล้วก็ให้บรรยากาศให้ร่มเงาที่แบบว่า เงียบสงบ แล้วก็ดูแบบเย็นร่มรื่นมากๆเลยนะคะ นี่คือเราสามารถที่จะขับรถวนออกได้นะคะ แต่ตอนนี้คือเราเลือกที่จะเดินเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นบรรยากาศระหว่างทางไปเรื่อยๆ นี่คือมีบ่อน้ำอีก1บ่อนะคะสำหรับแปลงที่2นะคะ เนื้อที่เท่ากันเลย แต่ตอนนี้เจ้าของขายเหมาทั้ง2แปลงรวมกันในราคา 650,000 บาท รวมทุกอย่างให้นะคะ รวมแล้วก็คือจะเป็นเงิน 2,600,000 บาทนะคะ นี่คือทางที่โอเดินมา รวมๆแล้วตรงนี้นะคะ ราคานี้ถือว่าคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก อันนี้ให้ชมบรรยากาศข้างบ้านนะคะ ข้างบ้านก็จะเป็นประมาณต้นไม้ก็ปล่อยทิ้งตามธรรมชาตินะคะ ประมาณนี้ นะคะ ของเพื่อนบ้าน ปัจจุบันนะคะ ด้านท้ายของแปลงที่2นะคะ เจ้าของก็ให้เพื่อนบ้านนะคะ เข้ามาทำประโยชน์ เพราะว่าไม่มีคนอยู่ดูแลนะคะ ก็คือเผาท่งเผาถ่าน น่าจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อใดที่เราขายนะคะ ทาง เพื่อนบ้านก็จะเอาออกไปทำตรงส่วนอื่นนี่เลย เห็นไหม ตอนนี้ก็คือเตรียมนะคะทำ เผาวัตถุดิบพร้อมทั้งหมดเลย วัตถุดิบเยอะมากเลยไม่รู้ไปหามาจากไหน วันนี้เข้ามานะคะ ไม่เจอลุงเปียกนะคะ ลุงเปียกนะคะ ที่ทำถ่านอยู่ตรงนี้ นี่คือบ่อน้ำในโฉนดของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ค่ะ คลอง อันนี้จะเป็นคลองธรรมชาติ คลองสาธารณประโยชน์นะคะ อยู่ตรงนี้ อยู่ติดกับที่แปลงที่2ด้านข้างตลอดแนว ด้านหน้าจะติดถนนลาดยางนะคะ เสาเขตของเราก็อยู่ตรงนี้นี่เลย เห็นไหมคะ ที่เป็นเสาปูน นั่นแหละค่ะ อยู่ตรงนี้ ส่วนที่เหลือด้านฝั่งนี้ทั้งหมดคือเป็นที่งอกที่เกินเยอะมากเลยนะคะ ริมคลองนะคะ ทุกคนค่ะ ได้มีการปลูก มีกล้วยนะคะ มะม่วง ขนุน มะพร้าว ส้มโอนะคะ เยอะมากเลย นี่ และมีที่งอกที่เกินอีกเยอะนะคะ ต้นว่าก็มีนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างตลอดแนวที่ติดคลองนะคะ นี่โอจะพยายามเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไปทะลุที่ถนนลาดยาง ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ส่วนแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ ทุกคน นี่เลย แวะไปเรื่อยๆนะ นี่คือต้นขนุนค่ะ ขนุนออกลูกแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มออกลูกแล้ว นี่คือเป็นที่ที่งอกเกินนะคะ เราสามารถทำประโยชน์ได้ สร้างศาลาริมน้ำนะคะ หรือจะปลูกพืชผักสวนครัวก็สามารถทำได้นะคะ นี่คือต้น ส้มโอนะคะ ทุกอย่างนะคะจะอยู่กันแบบตามมีตามเกิดตามธรรมชาติเลยนะ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้เข้ามาดูแลนะคะ ส่วนอันนี้คือกล้วยนะคะ นี่คือทางที่โอเดินมานะคะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำตรงนี้ค่ะ1บ่อ ลองมาดูกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้ราคาถือว่าถูกมากๆเลยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ โอพยายามคัดสรรงานที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ดังนั้นช่องของโอเนี่ยสบายใจได้ไว้ใจได้นะคะ ใครที่แวะเข้ามาเจอโอนะ ไม่ต้องกังวลเลยว่า เอ๊ะ จะโดนหลอกไหม เอ๊ะ มีการบวกราคาไหม ตัดทิ้งทุกเรื่องได้เลยนะคะ โอทำแบบตรงไปตรงมา โอทำให้ทุกเรื่องนะคะ ให้เป็นเรื่องที่ดีที่สุด และโอจะทำตั้งแต่เริ่มงานจนจบงานให้ ไม่เคยทิ้งลูกค้านะคะ ดูแลลูกค้าหลังการขายตลอดนะคะ นี่บรรยากาศใกล้ถึงถนนก็ยิ่งจะร่มรื่นมากๆเลยนะ ใครซื้อที่ตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่า พร้อมเก็บผลผลิตได้เลยนะ กล้วยขนุนนะคะ มะม่วงเริ่มมีแล้ว ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่น่าจะต้องถมเพิ่ม เพราะว่ามีการขุดนะคะทำคันล้อมดินตรงนี้ไปนะคะ จริงๆแล้วเมื่อสมัยก่อนก็คือเป็นที่นาค่ะแถวนี้ ดินไม่ได้ไปไหนเขาก็จะขุดทำคันล้อม ยกคันล้อมอะไรประมาณนั้นนะคะ อาจจะถมเพิ่มตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะ นี่ สังเกตนะคะ ทุกคนที่โอเดินมาคือ นี่คือตรงพื้นที่ส่วนที่มีทั้งส่วนเกินและก็พื้นที่ส่วนของเรา แต่รวมๆแล้วพื้นดินตรงนี้จะกว้างอยู่ประมาณ 10 เมตรนะคะ โดยประมาณ คลองจะอยู่ฝั่งนี้ บ่อน้ำเราจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงถนนแล้วค่ะ นี่เลย นี่คือถนนสาธารณะถนนลาดยางนะคะ เมื่อสักครู่แปลงที่1ที่โอพาชมคือเราตรงไปจากตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวานะคะ ก็จะอยู่ฝั่งนี้ มีเพื่อนบ้านคั่นอยู่อีกแปลงหนึ่งนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะคลองนะคะ สาธารณประโยชน์ นี่เลย นี่คลองอยู่นี่นะคะ ที่นี่มีเพื่อนบ้านมีชาวบ้านอยู่ตลอดนะคะ ตรงเข้าไปก็ยังมีเพื่อนบ้านนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ ติดกับเราตรงนี้นะคะ เห็นโรงเรือนไหมอาจจะอยู่ในหุบต้นไม้นะคะ นั่นก็คือจะเป็นกลุ่มประมงตัวอย่างนะคะ ของบ้านบางยี่กาวหมู่ที่7นะคะนี่ กลุ่มประมงตัวอย่างนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย ด้านหน้าทางนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ นี่ติดถนนทั้งหมดเลยคือ36เมตรนะคะ36เมตร รวมแล้วนี่ก็คืออีกโฉนดหนึ่งเรียกว่าเป็นแปลงที่2แล้วกันเนาะ2โฉนดรวมกันเนื้อที่4ไร่เต็มนะคะ ไม่ต้องห่วงมีหลักหมุดทุกๆหมุดทุกๆจุดชัดเจนมากๆเลยนะคะขายเหมายกแปลงเลยตกราคาไร่ละ 650,000 บาท รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลย ราคารวมเป็นเงินทั้ง4ไร่คือ 2,600,000 บาท คุ้มมากๆค่ะทุกคนลองแวะกันเข้ามาดูนะคะ โอเคค่ะ การพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้เลยท่านใดสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยจ้า โดยรวมของที่ดินทั้ง2แปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ